การเอาชนะใจคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่ถ้าเราต้องการเอาชนะคนที่มาจาก ลัคนาราศีกรกฎนะคะ เราก็จะต้องเริ่มจากการที่วิเคราะห์ดาวประจำตัวก่อนนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือดาวจันทร์นั่นเองนะคะ เราจะต้องนำความหมายของดาวจันทร์เนี่ยนะคะ มาวิเคราะห์ร่วมกันกับราศีกรกฎนะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์ร่วมกันกับความหมายของเรือนประเพณีนะคะ ซึ่งเรือนประเพณีก็คือเรือนพันธุนั่นเองนะคะ ซึ่งมีความหมายถึงครอบครัว ความเป็นแม่นะคะ อสังหาริมทรัพย์ รถ บ้าน การให้กำเนิดต่างๆนะคะ ซึ่ง บุคลิกที่ถูกโฉลกกับคนกรกฎนะคะ นั่นก็คือจะเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างดูนุ่มนิ่มนุ่มนวลนะคะ ละมุนอ่อนโยนนะคะ ดูสง่าแต่ไม่ได้แบบสง่าแบบแข็งแรงแบบดาวอาทิตย์นะคะ แต่จะเป็นสง่าแบบอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่อ่อนไหวดูแล้วแบบอ่อนไหวนะคะ หวั่นไหวง่ายนะคะ กิริยาต่างๆนะคะ ดูแบบงดงาม รูปร่างค่อนข้างจะบางนะคะ ตัวเล็กนะคะ อรชรนะคะ ผิวพรรณก็คือจะผุดผ่องนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่าผิวพรรณก็จะแบบผุดผ่องขาวนวลนะคะ แล้วก็ พูดง่ายๆคือเปล่งประกายมีออร่านะคะ มีน้ำมีนวล นะคะ แต่มีบางท่านเหมือนกันนะคะ ที่พบมาก็คือผิวก็จะเข้มไปเลยนะคะ เข้มไปเลยนี่ ก็จะได้เหมือนกัน ก็จะถูกโฉลกด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเข้มในที่นี้ก็คือ ไม่ใช่ดำนะคะ แต่ว่ารูปร่างเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นรูปร่างบางนะคะ รูปร่างบาง แล้วก็แบบใบหน้าเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ กลมนะคะ แก้มค่อนข้างจะใหญ่อูม นะ อันนี้ก็คือเป็นบุคลิกที่ถูกโฉลกกับกรกฎนะคะ สำหรับนิสัยนะคะ นิสัยของคนกรกฎเนี่ย จะสุภาพ ดูใจดี เป็นคนอ่อนไหว เป็นคนที่มีจินตนาการโดดเด่น มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ ช่างสังเกตปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายนะคะ มีความอบอุ่นนุ่มนวลนะคะ มีความห่วงใยผู้อื่นอยู่เสมอ อ่อนโยนมากๆนะคะ เมื่ออยู่ใกล้ๆเขาเนี่ย เราก็จะรู้สึกแบบอบอุ่นไปเลยนะคะ ใจเย็นใจอ่อนขี้สงสาร เชื่อคนง่ายนะคะ ชอบช่วยเหลือ แต่ว่าเขาก็จะมีมุมที่แบบจุกจิกขี้งอนนะคะ แล้วขี้น้อยใจ ขี้น้อยใจมากๆเลย คือเกินพอดีไปเลยนะคะ มีความเพ้อฝันนะคะ ชอบเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาคิดนะคะ จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ วิตกกังวลง่ายนะคะ คิดอะไรเนี่ย ไกลเกินจริงนะคะ แล้วก็ จึงทำให้คนกรกฎนะคะ มักต้องพบกับเรื่องที่แบบเสียใจนะคะ แล้วก็น้อยใจนะคะ แล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายนะ ด้วยความที่แบบใจอ่อนและเชื่อคนง่ายนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ มีจิตใจที่ไม่ค่อยมั่นคงนะคะแล้วก็ไม่เด็ดเดี่ยวไม่เด็ดขาดนะคะไม่แน่นอนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะหงุดหงิดง่ายพื้นฐานแล้วมักจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะแล้วก็ขี้หึงหวงด้วยนะคะ แต่ก็จะเป็นคนที่ชอบปกป้องนะคะเป็นคนที่ชอบปกป้องในเรื่องของแบบปกป้องครอบครัวนะคะปกป้องคนรักนะคะผูกพันกับครอบครัวรักญาติพี่น้องของตัวเองมากๆนะคะหากเจอกับเรื่องที่กระทบใจนะคะหรือที่ไม่ชอบใจนะคะก็มักจะแบบหลีกหนีไปแบบอยู่ตามลำพังเลยนะคะเก็บตัวเงียบไม่สุงสิงกับใครนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าเขาเจอเรื่องที่แบบสะเทือนใจเนาะ เป็นคนที่ช่างสังเกตแล้วก็อ่อนไหวง่ายนะคะเป็นคนที่มีอารมณ์ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ มักจะได้รับความกระทบกระเทือนเนี่ยจากบุคคลรอบข้างเนี่ยสูงนะคะเพราะว่าความละเอียดอ่อนทางด้านอารมณ์เขาเนี่ยสูงจริงๆนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความระมัดระวังตัวเองอยู่มากนะคะ ชอบทำตัวให้คนอื่นนะรู้สึกว่าตัวเองอะเข้มแข็งแต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะเป็นคนที่แบบอ่อนไหวมากๆแล้วก็เปราะบางมาก เป็นคนที่สามารถอดทนต่อความลำบากถึงแม้ว่าเขาจะเปราะบางนะคะแต่เขาอดทนความลำบากได้ดีมากนะคะมีน้ำใจกับคนใกล้ชิดของตัวเองเสมอเลยนะคะ มีความรู้นะคะการศึกษาดีนะคะชีวิตก็ไม่ค่อยลำบากเนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีศัตรูเพราะว่าเป็นคนที่บุคลิกแบบนี้ค่ะเขาก็คือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะชนกับใครไม่ใช่สายบวกนะคะดังนั้นเนี่ยเขาจึงไม่ค่อยสร้างศัตรูนะคะแทบจะไม่มีศัตรูเลยก็ว่าได้นะคะเป็นคนที่ เป็นที่ชื่นชอบของผู้อื่นนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนอบอุ่นและอ่อนโยนเนาะชอบช่วยเหลือเมื่อเห็นคน แบบคนอื่นที่ตกยากทุกข์ยากนะคะเขาก็จะมีจิตใจที่อยากที่จะช่วยเหลือนะคะรักขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะต้องการความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นในเรื่องของบ้านและที่อยู่อาศัยมากเป็นพิเศษนะคะมีการ จัดระเบียบวินัยในที่อยู่อาศัยตลอดเวลานะคะต้องการได้รับการเอาใจใส่จากครอบครัว เพราะว่าเขาเป็นคนรักครอบครัวมากๆนะคะใช้ชีวิตที่ไม่หวือหวาเขาจะไม่ชอบใช้ชีวิตที่ เข้าสังคมอะไรที่เขาเรียกว่าทำให้เขาดูไม่สงบสุขนะคะดังนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะอยากใช้ชีวิตที่ไม่หวือหวามากกว่านะคะชอบความเรียบง่ายชอบใช้ชีวิตเรียบง่ายชอบที่จะอยู่นิ่งๆนะคะไม่ชอบที่จะทำอะไรแบบเสี่ยงๆไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นสักเท่าไหร่เนาะก็คือ เขาเรียกว่าความทะเยอทะยานเขาจะไม่มากนะคะ ไม่ค่อยหนักแน่นนะคะ คอยตามได้ง่าย มักทำตัวเป็นผู้ตามอยู่เสมอนะคะ เขาจะเป็นแบบทำตัวเป็นผู้ตามที่ดีนะคะ ไม่ชอบขัดใจใครนะคะ ก็เลยทำตัวเป็นผู้ตามดีกว่านะคะ ชอบพูดชอบคุยนะคะ ในบางครั้งเนี่ยนะคะ เขาก็จะแบบชอบเมาท์มอยนิดๆแหละ นินทาหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็จะสามารถนำไปสู่ปัญหาได้เนาะ ดังนั้นน่ะ คนที่จะ เข้าหาคนที่เป็นกรกฎอะค่ะ แนะนำว่าอาจจะต้องมีความเป็นผู้นำนะคะ คนกรกฎจะชนะใจได้ถ้าเขารู้สึกว่าคุณมีภาวะผู้นำสูง เขาจะเชื่อมั่นในตัวคุณ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนกรกฎเนาะ ถ้าคุณแบบสร้างให้เขาเห็นว่า นี่ฉันเป็นผู้นำ ฉันนำเธอได้ ฉันนำไปแล้วแบบไปสู่ความสำเร็จได้แบบง่ายๆ คนกรกฎเนี่ยจะแบบ มอบความไว้วางใจให้คุณแบบเต็มร้อยเลย เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ ถ้าเกิดจริงใจกับใคร เขาจะจริงใจแบบเต็มร้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไว้วางใจคุณแล้วก็ไม่สงสัยในตัวคุณเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคน กรกฎเป็นหัวหน้าของคุณนะคะ อันนี้คุณอาจจะต้องไม่แสดงความเป็นผู้นำที่เขาเรียกว่าไม่แสดงความเป็นผู้นำออกมาแบบชัดเจนนะ ไม่ชักจูงเขาแบบชัดเจนนะคะ แต่เป็นในเรื่องของการใช้จิตวิทยานะคะ ในการที่จะเสริมแรง เสริมความมั่นใจให้กับเขานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ มีหัวหน้าเป็นกรกฎแล้วคุณสามารถที่จะเสริมความมั่นใจให้กับเขาได้นะคะ สามารถที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเมื่อมีคุณอยู่เนี่ยนะคะ คุณจะเป็นมือขวา นะคะ มือขวามือซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายให้กับเขาได้นะคะ แล้วทุกครั้ง ที่คนกรกฎอยู่กับคุณนะคะ คนกรกฎ ถ้าคุณสามารถที่จะ สร้างพลังให้กับเขาเนาะ มอบพลังบวกให้กับเขานะคะ เขาจะรู้สึกมีความสุข แล้วก็อยากอยู่ใกล้ๆคุณมากๆเลยนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นลูกน้องที่เขารักมากนะคะ แล้วก็ไว้วางใจแบบเต็มร้อยด้วยเหมือนกันนะคะ